กว่าขนาด ห้า ต่ออีก สาม วันค่ะ เกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวันเมื่อวานนี้ ซึ่งมีแรงสั่นสะเทือนระดับ ห้าจุดห้า รู้สึกได้ในกรุงไทเปเมืองหลวงของไต้หวันในช่วงหนึ่งวัน หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ หกจุดเก้า โดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย สำนักงานธรณีวิทยาสหรัฐหรือ ยู เอส จี เอส ระบุว่าแผ่นดินไหวล่าสุดในระดับ ห้าจุดห้า นี้เกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ห่างจากเมืองชายฝั่งหัวเหลียนไปทางตะวันตกเฉียงใต้ค่อนไปทางใต้ หกสิบหก กิโลเมตร ลึกลงไปในทะเล สิบสาม กิโลเมตร ก่อนหน้านี้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด หกจุดเก้า ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ทำให้ถนนหลายสายพังเสียหาย บ้านเรือนในเมืองยู่หลีพังเสียหายไปหลายหลังคาเรือน และมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย ส่วนภาพถ่ายมุมสูงจากอากาศยานไร้คนขับแสดงให้เห็นถึงความเสียหายจากแผ่นดินไหวในหลายพื้นที่ เช่นที่จุดสะพานเกาเหลียวเมืองหัวเหลียน พังถล่มลงมาทั้งหมด อาคารหลายหลังพังถล่มเพราะแรงสั่นสะเทือน รถไฟโดยสารประสบอุบัติเหตุตกราง ศูนย์ติดตามแผ่นดินไหวในไต้หวันได้แถลงข่าวเช้าวานนี้ค่ะว่า เกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องขนาด ห้าจุดเก้า ในอำเภอฮวาเหลียน โดยนับเป็นการเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องครั้งที่ เจ็ดสิบสี่
秀姑峦溪桥
และยังเป็นการเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่ห้าที่มีความแรงมากกว่าการสั่นสะเทือนในระดับมากกว่าขนาดห้านะคะ
跟客座客城二号桥。那这个像客城二号桥的这个。
และจะเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของไต้หวันในอีกช่วง สาม วันข้างหน้านี้ ด้านสำนักงานพยากรณ์อากาศไต้หวันระบุว่าแผ่นดินไหวรู้สึกได้ทั่วไต้หวัน อาคารหลายหลังสั่นไหวในระยะสั้นๆ ภายในกรุงไทเป และยังคงเกิดแผ่นดินไหวต่อเนื่องอีกหลายครั้งไปจนตลอดหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้ ทั้งนี้ไต้หวันมักจะเกิดแผ่นดินไหวเป็นประจำค่ะ แผ่นดินไหวที่รุนแรงสุดอยู่ในประวัติศาสตร์ของเกาะไต้หวันก็คือช่วงเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดหก มีผู้เสียชีวิตประมาณ สองพันสี่ร้อย ราย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดแผ่นดิน